สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TeAndMark CH-TV นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนการลงเกม Naruto Ultimate Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Revolution กันนะครับ ซึ่งเอ่อโปรแกรมและคลิปนี้จะไม่มี intro นะครับผม เนื่องจากลง Windows ใหม่ เอาละครับ ก่อนอื่นให้คุณมีโปรแกรม Utorrent โปรแกรม Utorrent ให้คุณ ผมจะให้เว็บโหลดไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ให้คุณกดมาที่ Free Download for Windows พอคุณกดเสร็จมันก็จะขึ้นหน้าดาวน์โหลดให้นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ให้คุณมาที่ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ที่เราโหลดมา Utorrent แล้วก็รอสักครู่กันนะฮะ เออก็จะขึ้นหน้าหน้านี้ให้นะครับ ให้คุณกด next แล้วก็ next อีกแล้วนะคุณกด next นี่ก็กดปุ่มอันกลางไปนะครับ แค่นี้มันก็จะติดตั้งโปรแกรม Utorrent ให้คุณนะครับผม อันดับต่อไปก็คือ ตัวเกมนะครับ จะเป็นแบบบิตนะครับผม อย่าลืมซื้อแผ่นแท้มาสนับสนุนลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ มากดตรงที่ดาวน์โหลด Torrent ก็โหลดไป พอโหลดเสร็จนะ มันก็เออสักครู่นะครับ แป๊บนะครับไม่มันขึ้นได้เลย ขอพักคลิปสัก อ่ะกลับมาแล้วนะครับผม คือนี่นะครับ มันก็จะขึ้นตัวนี้ให้นะครับ ให้คุณดับเบิลคลิกที่มันไปเลยก็ได้นะครับ หรือจะมาที่ Utorrent แล้วกดตรงรูปบวกตรงนี้ แล้วก็ อืม ก็ เออ แล้วก็มาเลือกแบบนี้ก็ได้ครับ หรือจะดับเบิลคลิกก็ได้ฮะ แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ให้คุณกันนะครับ อืม แป๊บหนึ่งนะ แป๊บเฮ้ยอืม แปลกๆ ขอเวลานอกแป๊บนึงนะครับผม เออ ขอเวลาสักครู่ อ้าว กลับมาแล้วนะครับผม อืม กดที่บวกหรือ double click มันก็ได้ แล้วก็ขึ้นแบบนี้นะฮะ อันที่สองนะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องติ๊กถูกมันไปนะครับ แล้วให้คุณมากดที่โอเคตรงนี้นะครับผม โอเคตรงนี้ มันก็ขึ้นแบบนี้ให้นะฮะ คุณก็รอจนเสร็จนะฮะ แต่ผมโหลดไปแล้วนะฮะ อ้อลืมบอกไปอย่างนึง นี่นะ ตอนมันขึ้นหน้าแบบนี้นะฮะ ให้ตรงนี้ อืม ตรงนี้นะครับ ให้คุณเลือกไว้ว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับผม อ้าว นี่พอเสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้กันนะครับ อันนี้ตอนแรกจะไม่มีนะครับ ตอนแรกจะไม่มี ให้คุณมาโหลดโปรแกรม Demon to Light อันนี้นะฮะ โดยการกดที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ เออ มันก็จะ แล้วคุณก็นี่นะฮะ มันจะได้อันนี้มา สักครู่นะครับผม รอแป๊บนะครับ รอ นี่ครับ มันก็ขึ้นแบบนี้นะ ตรงภาษานะฮะ ไม่ต้องไปเที่ยวหาภาษาไทยให้ยุ่งยากหรอกฮะ มันไม่มี กด next ไปฮะ อืม อันนี้คือแบบว่าผมมีไปแล้วนะฮะ ก็จะไม่ขึ้นนะคะ เอิม ถ้าจะไม่ผิดก็กดกด next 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 มันไปแล้วนะฮะ ระวังโฆษณาแฝงนะฮะ อืม ระวังโฆษณาแฝงด้วยนะฮะ คือแบบว่าผมโหลดไปแล้วนะฮะ อืม โอเค อ่ะ เฮ้ย เกม Demon ทู กูหายไปไหน โอเค อ๋อเป็นงี้วะ พักคลิปสักแป๊บ เอาแน่ละค่ะ เรามาติดตั้งพร้อมกัน กด next นะฮะ กดอันกลางเนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่า นี้กดมาฟรี ช่างมันนะ รอ รอตรงนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆนะครับผม ชัดๆ เนี่ยครับ พอขึ้นหน้านี้ ให้คุณมาที่ next อืม ส่วนตรงนี้ก็ให้คุณกด custom ก็ไม่ต้องติ๊กตรงนี้ กด next สกายถ้าคุณอยากได้ก็กดอันบน ถ้าไม่อยากได้ก็กดอันล่าง แล้วก็กด next มันก็จะมีพื้นที่ให้เก็บ คุณกด install รอมันดาวน์โหลดสักครู่นะครับผม อืม โอ้ยุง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  ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยและขอโทษด้วยนะครับผม อืม หรือคุณจะใช้ Power ไอ เอส โอ หรือโปรแกรม Diamond to Pro ผมก็ไม่เถียงฮะ มันแปลงไฟล์ได้เหมือนกันฮะ แต่ผมจะใช้โปรแกรม Diamond to Light เนี่ยนะครับ Windows เอ็กซ์ พี ก็ทำได้นะคะผม ผมจะให้ดูสเปคที่เหมาะสม อืม Google ขอพักคลิปสักแป๊บนะครับผม เอาละครับ นี่คือสเปคเครื่องที่ต้องการนะฮะ Windows เอ็กซ์ พี เอออะไรก็ไม่รู้ ความเร็ว สองจุดสาม จี เอช แซด แรม หนึ่ง กิก นี่คือขั้นต่ำนะฮะ กราฟิก ห้าร้อยสิบสอง เอ็ม บี วิดีโอ กราฟพิกเซล เออ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ GeForce เออ อะไรก็ตามนี้นะฮะ DirectX version เก้าจุดศูนย์ ซี Hard Disk ที่ต้องเกมต้องการคือ แปด กิก นี้ Windows อันนี้คือขั้นสูงที่เล่นได้ลื่น คือ Windows เจ็ด เอ่อ ก็ สองจุดเก้าสาม จี เอช แซด Intel อะไรก็ไม่รู้นะคะ ผมอ่านไม่ออก อืม แรม สี่ กิก หนึ่งพัน เออ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อ่านไม่ออก DirectX version เก้าจุดศูนย์ ซี Hard Disk RAM ที่ต้องการคือ แปด กิก อืม อ้าวอ้าวอ้าว เอานี่นะ พอนี่โหลดเสร็จ ต้องติ๊กครับ ไฟล์นะฮะ ให้คุณเข้าโปรแกรมถ้า Windows เจ็ด จะมีตรงนี้ขึ้นให้นะครับ อุ้ยเวลาจะหมดแล้วกำ ขอเวลานอกสักเดี๋ยวนะครับผม อ่ะ กลับมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ ให้คุณ มาอยู่ตรงนี้นะครับ ที่มันเขียนว่าเมาส์เป็นรูปแบบนี้ ก็ขึ้นหน้านี้ให้ ผมบันทึกไว้ที่ไดดีนะครับ นี่ฮะ อันนี้เลยฮะ เมาส์อินเมจนะฮะ คุณก็มาที่นี่ กดปุ่มนี้ คู่ครับ โอเค นี่นะฮะ มันก็จะได้แล้วฮะ ให้คุณมาที่ อันนะฮะ ถ้าคุณกดมาแบบนี้จะเป็นการดาวน์โหลดให้นะฮะ ให้คุณมาคลิกตรงข้างๆตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีเอ่อโฟลเดอร์ตามนี้นะฮะ มาดูตรง Auto Run กันก่อนนะฮะ Auto Run ก็คือให้ System คือให้คุณดับเบิลคลิกเข้าไปที่นี่ครับผม คุณดับเบิลคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นไปแบบนี้ ให้คุณกด Off ตรงนี้เพื่อปิด ส่วน Change Folder เพื่อเลือกที่จะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ผมเก็บไว้ที่ไดดีไดซีผมไม่ได้แบบ พอเสร็จแล้วก็กดที่ install game แล้วก็รอจะโหลดเสร็จนะครับ อย่า อย่าเพิ่งรีบร้อนจบคลิปไปนะครับ ต่อไปคือขั้นตอนลงโค้ด X นะครับผม มันก็จะมีสองโฟลเดอร์นี้ให้นะครับ ให้คุณคลิกขวา Copy แล้วก็คลิกขวาที่ตัวเกม คลิกขวา Open File Location เนี่ยนะฮะ แล้วให้คุณมาแปะที่นี่นะฮะ นี่แหละ โอเค ต่อไป ใครที่เข้าเกมไม่ได้เพราะเรื่อง driver อะไรพวกนี้ มาที่ Common Edit อะไรเนี่ยแหละฮะ เข้าไปเลยฮะ มันก็จะมีสามโฟลเดอร์ที่เป็นตัว support ให้นะฮะ DirectX ก็นี่นะฮะ ลงมาโหลด เอ่อตรงนี้นะครับผม แล้วก็ที่ .เน็ต ก็โหลดไปนะฮะ สามอย่างนี้นะครับ อืม อันนี้ก็ให้เลือกไปนะฮะสำหรับ Windows หกสิบสี่ บิตสำหรับ Windows สามสิบสอง บิตนะครับผม อืม ต่อไป การตั้งค่าคีย์บอร์ดนะครับ คุณคลิกขวา ที่ เอิมอันนี้เหรอคะอ่ะ แล้วก็ run as admin อะไรเนี่ยสักอย่าง รอสักครู่นะครับผม อืม อันนี้ก็ไม่จำเป็นแล้ว จะออกก็ได้นะครับ อ้าว ขึ้นหน้านี้ให้คุณมาที่ Control Setting อ่ะจะ รอสักครู่นะครับผม อืม มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้ ให้คุณมาที่คีย์บอร์ด แล้วก็ปรับตาม เออ แป๊บหนึ่งนะครับผม อืม ไม่ได้ไม่ได้ อืม ให้คุณปรับ ตามเออแป๊บหนึ่งนะ อืม ให้คุณปรับตามนี้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่คือ enter เพื่อกดข้ามเอิมผมก็ไม่อธิบายไปศึกษากันเอาเองนะครับผม อืม พอคุณตั้งเสร็จแบบนี้กดโอเคปุ๊บ แล้วคุณก็กด play เพื่อเริ่มเกมเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกด Subscribe กดรับกด กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ